ณโบสถ์แห่งหนึ่ง มีบ่าวสาวกำลังแต่งงานกัน พอพิธีกำลังไปเรื่อยๆจนถึงตอนที่จะต้องเปิดผ้าคลุมแล้วเป็นงานแต่งงานแบบคริสต์พอแต่งงานปุ๊บถึงช็อตที่แบบ จะต้องเปิดหน้าเจ้าสาวเพื่อจูบ
เออ
บาทหลวงห้ามเจ้าบ่าวไว้ก่อน
ครับ
เจ้าบ่าวถามทำไม
เออ
มันเป็น เหมือนวัฒนธรรมของทางโบสถ์นี้
ครับ
ก่อนจะเปิดหน้าเจ้าสาวเนี่ย ให้จ่ายเงินสนับสนุนโบสถ์ก่อน เจ้าบ่าวถามเลยแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่ บาทหลวงบอกเลยจ่ายเท่าความสวยของเจ้าสาว
โอ้โหยอมได้ไงแล้ว
เจ้าบ่าวยังไม่ทันเปิดเลยล้วงเข้าไปในกางเกงล้วงล้วงล้วงสักพักหนึ่งหยิบเงินออกมาห้าบาท
ครับล้วงเออ เฮ้ย
ยื่นให้บาทหลวง
ครับ
บาทหลวงก็ตกใจบอกทำไมคุณถึงดูถูกเจ้าสาวของคุณขนาดนี้
เออ
คุณจะแต่งงานกับเขาแล้วนะนี่คือชู้ชีวิตคุณนะ
ละ ครับ อืม
บาทหลวงเปิดผ้าของเจ้าสาวขึ้นมาดู
เออ
แล้วปิดผ้า
ครับ
ทอนให้สี่บาท
ไอ้เหี้ยชิบหาย